กำลังตื่นเต้น
สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับน้องอูแล้วนะพบกับช่องน้องอูล้องชาน
ไปเพื่อ
ตอนนี้ เฮาสิไปเซอร์ไพรส์น้องแฝดเนาะซึ่งวันเกิดน้องแฝดผ่านมาแล้ววันที่เท่าไหร่ก็แม่
จักแม่ลืมวัน
วันที่เก้าวันที่เท่าไหร่นี่แหละวันที่แปดวันที่เก้าสอง
ไปเซอร์ไพรส์ได้นี่
สองมื้อนี่แหละแต่ว่าตอนมื้อนั้นตอนนั้นนะท่านไปน้องอูพาไปสวรรค์นักเกียรติน้องก็เลยแบบบ่ได้ไปร่วมงานวันเกิดนำสิฮะนะอ่ามื้อนี้ก็เลยไปซื้อเค้กมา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  ไปซื้อเค้กเนาะแล้วก็ที่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องแฝดเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งเค้กก่อน
<laughs> วันนี้มีน้องตุ๊กไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีน้องตุ๊กนำเนาะสบายดีเพิ่นแน่
สบายดีทุกคน
นี่เนาะตุ๊กกี้วันนี้ไว้มาเบิ่ง นี่เนาะนี่คือเค้กที่เราซื้อไปสิไปนะ ให้น้องแฝดเป่าเนาะ จื้อเฮาเคยเป่าเค้ก ซ่องเทือในชีวิตบ่ต้องการกับบ่ได้เป่าเทือ
เอาแห้งบ่ได้จะเป้าจากเถือ
แม่น่ะ
สุนี่ลูกก็ซื้อมาเป้าเอง
<laughs> เน่ๆเนาะเอาเป็นแบบนี้เนาะ คุกกี้ออนนี่ เห็นบ่
เรียกเคลียร์มันเนาะคันเคลียร์แล้วสิออก
เออเคี้ยวแล้วมันสิออกเห็นบ่
เออเห็นละเป็นรูปสองฝาแฝดเย้
เออ ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันเป็นรูปอันตัวนี้สองอันแล้วก็เขียนน้องแฝดเนาะ Happy Birthday น้องแฝดเขียนลายก็นี่ก็บ่ได้แล้วพื้นที่มันเต็ม <laughs> วันนี้มีกุ๊กกิ๊กเด้อเป็นมือกล้องให้นะ ไปเดี๋ยวเราสองคนที่ไปเจอกันอยู่บ้านน้องแฝดเนาะแล้วก็น้องตุ๊กก็สิเอากล้อง GoPro ไปลองถ่ายเนาะแล้วก็น้องอูก็สิไปเซอร์ไพรส์น้องแฝดนำกันไปเบิ่งว่าเฮาสิเป็นอะไรเดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊กเป็นมือกล้องให้เนาะบ๊ายบายทุกคนซึ่งตอนนี้น้องตุ๊กกำลังสิไปก่อนเนาะบ่ต้องบ่ให้นั่นบ่ให้น้องแฝดฮู้เนาะแล้วตอนนี้กุ๊กกิ๊กก็กำลังจับอัน
เค้ก
จับเค้กอยู่เนาะเดี๋ยวให้ ไปไป อ่ะ
ไป
น้องตุ๊กกำลังไปเนาะแต่ว่าน้องอู้อันนี้เป็นเฮือนมู่น้องอู้เนาะแต่ว่าเราบ่อยู่เราไปเวียง <laughs> ไปแล้วแต่ว่าอันนี้เฮาสิมาเซอร์ไพรส์เนาะโอเค
อย่าเฝ้าไข่เด้
ฮะ
อย่าเฝ้าไข่เด้
พอใครมา
อืมอัดไปก่อนละบ่
อ่ะไปก่อนนะ
ไปฮอดพุ่นไปฮอดแถวขวาพุ่นจึงเบยออก
ไม่เอาเที่ยวขั้วยังเลยเอาวะเออไปซะเอาเคี้ยวย่างไปเที่ยวขั้วก่อนไป
เอา ไปตุกยังเหยาะไปอยู่ดิ
เออเออเออ
ให้เดือแผ่นแตกก็ เฮาย่านเราลังอยู่เบิ่นเดินบ้านนั่นน่ะ
เมียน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 เดี๋ยวอยู่หัน <laughs> มันอยู่หัน ผมเบิ่งดูไปทางนี้ไปทางนี้ได้วะ ทางนี้เป็นห้วยตัวเนาะ
ทาง ทางนี้ก็ได้
ได้ป่ะ
อืม
ไปตอนนี้น้องตุ๊กส่งสัญญาณมาเนาะว่าไปได้เนาะ ไปได้แค่บอก
กำลังตื่นเต้น ไว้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 เจ้านะ
เฮ้ย
ไอ้นาตา
อย่าน้องเฟด
กูคือเขาไปเซ็กบ้องก่อนนะ
ไป ฮะ
กูคือเขาย่างไปเซ็กที่หันก่อนนะ ถ้าสิหาจะไปรีผมไม่หันไปก่อนเด้อ
เออไปก่อนเด้อไปไปก่อนเด้อไป
โอเคไปบ่
ฮะโบเอาคิกไปกับที่หน่อยเนาะ กูกิ๊กไปอะเนาะ โอ้ไปก่อน ไป ไป ไปเลยค่ะ โอ้ย
เปิดกล้องเปิดกล้อง
โอ้ย ฮะไปกล้องวะ ไปกล้องเลยวะ
อืม โอ้ย
มามามาจับก่อน
ไง
จับ เดี๋ยวสิไปนะไปเปิดกล้องก็ได้
อย่ามาพี่ได้ได้ อุ้ย
เอา
เปิดด้วยจับสิจับไปเปิดด้วย <laughs> อุ้ย
กำลังอินกำลังอิน
ขากันอยู่อ่ะบ่แม่น เออ
อืม
จับแต่อันนี้ไปไป
บอกออกเสียงใช่ปะ
ดินมักลีอยู่ติ
ไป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 
ไป
ไป
เราอู้กำลังแล้ว เปิดให้เรา
ตอนนี้น้องแฝดปูหูโตเนาะหมอแล้วเนาะ
ไป
ลงมาไหมลงมาไหม เฮ้ยลงมาอย่าวิ่งไล่ลงมา บ้านทุกที่ทุกอย่างก่อน อะไรเนี่ยลงมาดิ
จับทำไม จับทำไม
เขียมจับน้าน้องแฟน
มาเลยมาเลยแม่
ว่ายิงจับ
มาเลย ไรอย่าว่าเด้อ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. เมื่อยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว อีแม่ไปย่างมะพร้าวไปย่างมากัน พวกลีแฮลีวะเอามาให้หน่อย
ไปยังก่อนเด้อ
เอา
ย่างมาจับไม้อะเดี๋ยวมานี่น่ะ
จับ แง่เลยเจ้าแง่เลยยุบยุบ
เออปัดปืนปัดปัดมันเมียนเมื่อเนี่ย
เนี่ย
เอามาอย่ามาอย่ามาอย่ามา
มื้อนี้เป็นวันเกิดมื้อนี้เป็นวันเกิดมื้อที่สองของน้องแฟนเย้ ทานก่อนไปทานก่อน
ไป อธิษฐานก่อน โดนได้
โอ้ มันไล่คอได้อยากได้เนี่ยอยากอยากได้ไล่คอ
เดี๋ยวจี้อยู่บ้านมันก็
เย้ โอ้ยเมื่อยนั่งก่อนพี่ตายห้ายัยก็บอกอยู่แลนแลนวะ
วางแผนกันจะว่าเมื่อย
เรียกสะพายน้องแฟนก็บอกสิได้ปักเงินดี
บอกมาแบบนี้เลย
กระเปงมาสะพายตัวเลย
ก็แพ้ว่าสบายนะ
เอาพวกก่อน เข้าใจไอ้อู้คำเลยล่ะเด้อ
ไม่เป็นไร
สะพายน้องแฟน
เนี่ยเอาเอาน้ำ
เอาของตอนมาตอนน้อง
เอาน้ำเขียวมาส่งทองเอายูฮานิเมะมา
โอ้เมื่อย
เมื่อยเมื่อยแท้เมื่อยว่ะ
ว่าได้จะบอกเลยวิตุกว่าหันไปหันไปอยู่ตลอดเนาะโอ้เขียนซื้อซื้ออีกน้องแฟนอีก
เออน้องเฟดเอาเอาโทรศัพท์มาให้พวกเดี๋ยวกล้องมาเบิ้งเค้กเป็นอะไรกุ๊กกิ๊กมานี่เบิ่งเด้อ
โอ้เมื่อย
นี่คือเค้กที่ซื้อมาเนาะ บูที่เลือกอันเดอร์มีแต่เป็นดอกไม้ดอกไม้ก็เลยเลือกแบบมีสองอันคือกันนี่แล้วกัน Happy Birthday น้องแฟดเนาะเขียนในใส่ฉันสิบอมยู่กับบ่พอแล้วเนื้อที่บ่พอ
ตัวใหญ่เออ
เดี๋ยวใหญ่
ขอบใจไอ้อู้คำหลายๆวันนี้มาสะพายน้องแฟน
ไม่เป็นไร thank you
ดีใจหลาย
เพราะว่าบ่ได้มาร่วมงานน้องแฟดน้องมือนั้นน่ะคาไปสวรรค์เขตอยู่
ไปกินอยู่กว้างกับบอกเพื่อนนะตุ้
ไปกินอยู่ใส่กินไป
ขอบใจอู้คำหลายๆเด้อ
ไม่เป็นไรไปไป
น้องตุ๊กอะอย่าปิ้นหลังอย่าปิ้นหลังเอาเหมือนแปลกๆแค่วะ
ตุก
พี่ล่างแม่แม่เดี๋ยวพี่ล่างแม่
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอันสมทบกันอยู่กองตอนนี้มันโอ้เหือนน้องแฟดนี่ซาไร
ป้าเหยียบน้ำเจ็บตีน
เมื่อกี้จะเมาเดี๋ยวดังแค่ดังหัว ลงเรื่องกันเดี๋ยวมันจะไล่ย่างอยู่
เอาไปรีอยู่สิเด้อ
ฮะ
ไปรีอยู่สิเด้อ
รีที่เคยไม่หนีบุญมานะ
ตกลงว่าย่างมา
เออ
เอาที่วางวางแผนกันละตี้มือนี่
วาง
โอ้
วางแล้วยังค่อยมา
แล้ว
บ่บอกค่ะอีก
ไปไปรีอยู่ ส่วนขวาที่ไปหา
เออให้กุ๊กกิ๊กเป็นมือกลองให้ ไปลองเอาจ้ากุ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวเฮาสิอันเอาซะ
ตาย
ไปลงไปลงไปกองเนาะ
ให้โฮกัน
ลงไปกองเสร็จลงไปกอง
นี่
นี่มาเอามากินเค้กกันเนาะ กับน้ำ
ถ้วยอันนี้ก็
น้ำพอได้เกาะ
นั่งนั่งนั่ง น้ำ <laughs> พิมพ์น้ำ
มีมีน้ำเกี๊ยมไม่พร้อมนะคะ
มีน้ำเกี๊ยวไม่พร้อมนะคะ
ถ้วยของน้องแฝดอยู่ในเรือนก็มีแต่สามใบ
แต่ซ้ำไปเมื่อกี้ยังไม่คำเด้
เจ้าบ่มีมีดวะ
ตักใส่นี่เลยตักกินน้ำมันนี่เลยเหรอบ่
ก็ตั้งตั้งกินเลยเหรอบ่ครับ
ตักกินรถว่ะ
ครับ
เออ
อ้าวรุ่นนี้ตักกินว่ะบริฟาดปันกันว่ะ
เออเออบ่
โอ้บ่
อ๋อตักกินเอาเดี๋ยววันนี้ตักลองดู
ตักเลยนะเจ้าของเค้กตักก่อนวะนี่
กินเลยนะ
สิกินกันยากอีกบ่ฮู้กินตาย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 
เค้กนะคะนี่
เฮาจะซีมเค้กเอออุคำมาเซอร์ไพรส์น้องเฟดมื้อนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
เสียบดู
แซ่บ
แซ่บกว่า
อืม
อันนี้เขาจะเอิ้นวิปครีมมัน
บอบอันนี้กินหัวใจคนละอันแม่
กินหัวใจก่อนเด้อซันเด้อ
อืม
สิดูหัวใจมัน
เออนี่หัวใจกันเลย
นี่
ตักสู่ก่อนฮะตักสู่นี่ตัก
หัวใจเธอกระตื่น
ตักโซก่อนเนาะ
สู่ อืมอันก็เป็นหัวใจตัวการ์ตูน
เมื่อกี้จังฟ้าวกินน้ำลายนะลูกเด้อ จับกล้องก่อนเด้อ
อืมฮะ
กุ๊กกิ๊กนี่ไปทางเดินก็ต้องเป็นตากล้องให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ไปของน้องตุ๊กก็ต้องเป็นตากล้องน้องตุ๊ก
อืม
แซ่บเลย
กินมันดูเป็นอะไร
มันก็แซ่บหวานอยู่
อืม
เอาเอาคำตอนเจ้าไปซื้อหันเขาเจ้ามีในตู้เลยวะ
อืม
เริ่มเละละ <laughs> เริ่มเละละ
เริ่มเละละออกออกออกนะมาโดนละดิ
แม่นไปซื้อพร้อมอีตุกไปออกงานมา
อืม
เจอก้อนนี้
ซื้อกอมแต่เอาสักเย็นไว้ใช้ช่องแข้งไว้
เริ่มมันเดี๋ยวคำเริ่มทางหน้าก่อน
โอ้ยอย่าทาได้คิวคืนโห
โอ้ยบออย่าทาทำ
โน้ไม่เลยจะละ
บ่มากแท้ๆทาหน้าทาตานี่อืม
ยาซิวออกอยู่บ่
ซูมือนี่ก็บ่ออกแล้วว่าเต็มหน้าเต็มตา
เบอร์ว่าเลยจากซิวขึ้นเท้าซิวขึ้นเศร้าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลย
นั่นหมายความว่าซิวจะขึ้นเศร้า
อืมบวกไว้ซิวขึ้นเศร้า
หมดแล้ว
กินยั่วตากล้องนะ
มื้อนี้แซ่บหลาย
<laughs> ตากล้องต้องแบบหมูกินนี่ตากล้องยังค่อยกิน พิธีของตากล้อง
แบบ
คลิปนี้กันง่ายๆทุกคนเนาะเล่นหอบเก็กเนาะ
จุดเด่นอยู่แล้วน้องเรียก
เออจุดนั้น
ออบเค้กแลนด์เลยเมื่อกี้นี่
เอาแล้ว ปาร์ตี้เลยเด้อเดี๋ยวบอกให้
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้น้องแฟนและก็น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อฝากทุกคนเข้าไปติดตามซองน้องแฟนเลยเนาะเดี๋ยวขึ้นซื้อซองให้ตริ้งอยู่นี่ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามน้องตุ๊กเลยเนาะเดี๋ยวฝากซื้อซองให้เนาะเด้อฝากทุกคนติดตามในเด้อให้หวังว่าพวกเราสามคนจะมีคลิปมาให้ทุกคนก็ <laughs> เบิ่งอีกจะคลิปอันเดอร์บูฮูเนาะ
แต่มื้อนี้น้องอยู่กับน้องบอมก็ขอบใจเอ้ยอูคำมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของน้องแฟดเด้อมื้อนี้นะ
หัวจนยุ่ง
เอ้ยเอ้ยอูคำว่าเพิ่นจะมาเซอร์ไพรส์อยู่แต่ว่าน้องแฟดว่าเอ้ยอูคำบ่บอกว่ามื้อเดือนน้องแฟดก็ต้องจะจัดเต็มให้อีกน้อยนึงแล้วมื้อนี้
เอาคันบอกก็คือบอสะพายเนาะ
ก็ว่าคันบอกสิสบาย
น้องตุ๊กบอกว่าปิ้นหลังปิ้นหลังยังไงกาหันหลังไปได้บอกโอ้ยบ่ได้บ่ได้เห็นออกมาเดียวเอ็นงงงงง
จะเป็นเดี๋ยวอะ
อนามัยเงินก็ว่าขึ้นมาขึ้นมาได้ ไล่ขึ้นมาขึ้นมานะขึ้นมานะอยู่
บ๊ายบาย
บาย
บาย